ในส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องการทำบัญชีพลังงาน อย่างง่ายนะครับ จะทำในบ้านเราจะทำในสำนักงานที่ทำงานอะไรเงี้ยก็ยึดหลักประมาณนี้ได้หมดนะครับ อย่างที่ตัวอย่างที่ผมหยิบมาก็จะเป็นเอกสารเผยแพร่ของกระทรวงพลังงานนะครับ เขาก็ทำสมุด บัญชีพลังงานครัวเรือนเนี่ยแจกเราก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ เนื้อหาข้างในเนี่ย ก็จะมีสองส่วน ส่วนแรกจะเป็นที่เขาเขียนว่าเป็นตัวช่วยที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นตัวอย่างมาตรการง่ายๆนะลองดูนะครับ มาตรการประหยัดพลังงานง่ายๆที่เราสามารถทำได้ที่บ้านเราเองเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ ปิดไฟถอดปลั๊กอะไรเงี้ยนะครับ อันไหนไม่ใช้ก็ก็ปิดซะอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนี่เป็นมาตรการเหมือนแบบเตือนใจเราง่ายๆนะครับ แต่ว่าส่วนที่จะให้ดูก็คือส่วนที่สองนะครับ ที่เป็นสมุดบัญชีพลังงานนะครับ ถามว่ามันคืออะไร มันก็เป็นเหมือนเป็นสมุดจดบันทึกจริงๆแหละว่า ในเดือนที่ผ่านมาเราใช้ไฟฟ้าเราจ่ายค่าไฟไปเท่าไหร่ ค่าแก๊สไปเท่าไหร่นะครับ ค่าน้ำมันรถไปเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ จดไว้ทุกเดือนทุกเดือน ถามว่าจดไว้แล้วมีประโยชน์อะไร มันก็เอาไว้ใช้ตามพฤติกรรมเราแหละครับว่าในรอบแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ย เอ่อ เรา มีพฤติกรรมยังไงบ้าง อย่างตัวอย่างใน สมุดบัญชีพลังงานเนี่ยเขาจะให้ใช้วิธีเหมือนเทียบกันเดือนต่อเดือนนะครับ เทียบกันเดือนต่อเดือนอย่างเงี้ยว่า ตกลงมันลดลงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับ แต่ที่ผมแนะนำให้ทำจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็คือให้ดูพฤติกรรม เอ่อเป็นรายเดือนนะครับ จะเรียกว่าเป็นเอ่ออย่างนี้เรียกว่าเป็น monthly profile ครับ ก็คือเป็นเป็นการดูแนวโน้ม ในระดับรายเดือนนะครับ อย่างของผมเนี่ยคือพอดีตัวหนังสือภาษาไทยมันมันเพี้ยนนะครับ เอ่ออย่างหน้านี้ก็ถ้าเราอยากจะดูเป็นหน่วยไฟฟ้าที่ใช้ก็ได้นะครับ ก็พลอตเป็นเดือนๆอย่างนี้ ตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูก็จะเป็นบ้านผมอีกแหละนะครับ เอ่อในบ้านผมก็อยู่กัน เจ็ดแปด คนนะครับ ค่าไฟเดือนหนึ่งก็ใช้ประมาณนี้ครับพันกว่าสูงสุดก็เนี่ยเดือน เดือน พฤษภาของปีหกสองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ ใช้ไป หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยก็ดูเยอะเหมือนกันเมื่อเทียบกับสถิติเก่าๆนะครับ แต่โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย อะไรอยู่แถวๆนี้นะครับ อันนี้ผมก็ติดตามสามปีนะครับ ผมเอาสามปีมาให้ดูก็จะมีหกสิบสีน้ำเงินหกสิบเอ็ดสีแดงนะครับหกสิบสองสีเขียว สังเกตก็ถ้าผมดูแบบนี้ก็จะบอกว่าพฤติกรรม มันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ แต่ละแต่ละปีมันก็สูสีกันในในเดือนเดียวกันเนี่ยพฤติกรรมก็สูสีกัน ที่จะดูเป็นข้อสังเกตหน่อยก็จะเป็นจุดสูงสุดนะครับ อย่างปี หกสิบ กับ หกสิบสอง เนี่ย สีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ย เอ่อ เดือนที่ใช้ไฟมากสุดกลับกลายเป็นเดือนพฤษภานะครับ แต่ว่า เอ่อ ปี หกสิบเอ็ด เนี่ย เดือนที่ใช้ไฟสูงสุดเป็นเดือนเมษายนนะครับ เอ่อ อันนี้มันก็เป็นไปได้นะครับ คือเดือนที่ร้อนที่สุดของบ้านเรามันก็จะเป็นมีนาเมษาถูกไหมครับ ในความรู้สึกเราเนี่ยมันน่าจะเป็นเดือนเมษา เพราะว่าตอนปลายเดือนประมาณ ยี่สิบแปด เมษาอย่างเงี้ยมันจะเป็น เอ่อ โทษ เอ่อ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นช่วงสงกรานต์หรือช่วง เอ่อ ปลายปลายเดือนเมษาที่ เอ่อ พระอาทิตย์จะตรงหัวประเทศไทยตรงหัวกรุงเทพแบบพอดีนะครับ เอ่อ ความรู้สึกคือมันก็ควรจะใช้ไฟสูงสุดเดือนเมษาเพราะว่าเราเปิดแอร์เยอะสุดเดือนนั้นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าในสามปีที่ผ่านมาปรากฏว่า เอ่อ เดือนที่เปิดไฟมากสุดกลับกลายเป็นเปิดแอร์มากสุดกลับกลายเป็นเดือนพฤษภานะครับ ในปี หกสิบ กับ หกสิบสอง ซึ่งมันก็ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร เพราะว่าบ้านเราในช่วงนั้นมันก็จะร้อนสูสีกันนะครับ หรือจะมองเป็นบาทก็ได้ คือมองเป็นบาทหรือมองเป็นหน่วยเนี่ย มันก็จะโปรไฟล์เดียวกันแหละนะครับ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ เอ่อ ค่าไฟ อัตราค่าไฟสำหรับบ้านเนี่ย มันเป็นอัตราค่าไฟที่เป็น energy charge อย่างเดียว ก็คือ คิดตามพลังงานที่ใช้อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น รูปร่างหน้าตาของโปรไฟล์มันก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ลองวิเคราะห์ดู เหมือนกับเอาค่าไฟเฉลี่ยทั้งปีมาลองคิดดูว่า ถ้าเป็นบาทต่อหน่วยโดยเฉลี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ อันนี้เราเห็นชัดเจนเลยครับ คือ เมื่อเวลาผ่านไป หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ค่าไฟเฉลี่ยเราเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ จากเดิมเป็น สี่บาทยี่สิบเก้า ปีถัดมาเป็น สี่บาทสี่สิบ ตังค์นะครับ แล้วก็ปีล่าสุดปี หกสิบสอง ก็ สี่บาทสี่สิบห้า ตังค์ เพราะฉะนั้นค่าไฟเฉลี่ยมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องคอยติดตามไปเรื่อยๆ ทีนี้เราทำบัญชีพลังงานไปแล้วเราเอาไปประเมิน ผลประหยัดพลังงานได้ยังไงบ้างก็จะเป็นตัวอย่างอันนี้ เอ่อ เอ่อ ตัว ตัว หนังสือมันเละนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเปิดเป็น พี ดี เอฟ แทนนะครับ อย่างนี้ก็คือตรงเมื่อกี้นะครับที่เราดูกันไปแล้วนะ ก็ ตรง โปรไฟล์ของพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ใช่ไหมครับ ค่าไฟนะครับ ทีนี้บัญชีพลังงาน เอ่อ เราสามารถทำง่ายๆครับ ก็คือใช้โปรแกรมตระกูล Spreadsheet แบบ Microsoft Excel อะไรแบบนี้ก็ทำได้นะครับ เราก็ตีตารางแบบนี้แหละครับ สาระสำคัญก็เราก็จะต้องรู้ว่า เอ่อ พลังงานไฟฟ้าเกิดจากอะไรถูกไหมครับ พลังงานมันเกิดจาก เอากำลังใช่ไหมครับ อ๋อ โทษที แป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นปากกาก่อน พลังงานเกิดจากอะไรครับ ก็เกิดจากกำลังใช่ไหมครับ เป็นวัตต์ใช่ไหมครับ คูณกับเวลาใช่ไหมครับ อาจจะเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้พลังงานไฟฟ้าที่เป็นหน่วยไฟฟ้าหรือว่ากิโลวัตต์ชั่วโมงหรือว่ากิโลวัตต์อาวออกมานะครับ เวลาเราทำตาราง Excel เราก็ทำแบบนี้แหละครับ เอ่อ อย่างดูตาราง คือข้างบนนี้มันก็จะเป็นพวกเรทค่าไฟอะไรพวกนี้นะครับ ทดเอาไว้ผูกสูตรในการคูณนะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาของมันนะครับ เราก็จะจดว่าเออเรามีห้องอะไรบ้างถูกไหมครับ เออในแต่ละห้องเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เสร็จแล้วเราก็ตั้งคอลัมน์เพื่อที่จะทดเลขในการคำนวณพลังงานไฟฟ้าที่ใช้นะครับ เราต้องมีอะไรบ้างล่ะ เราก็จะมีกำลังไฟฟ้าใช่ไหมครับ เราจะมีเอ่อเรื่องเวลาใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นจำนวนหน่วยหรือพลังงานต่อปีใช่ไหมครับ อย่างในตัวอย่างที่หยิบมาให้ดูเนี่ย ก็อันนี้ก็มาจากเอกสารเผยแพร่ของกระทรวงพลังงานเหมือนกันนะครับ ก็จะมีกำลัง อันนี้กำลังเขาทดเป็นวัตต์นะครับ แล้วก็มีจำนวนของอุปกรณ์นะครับ ว่ามีกี่ตัวนะครับ จับสองตัวนี้คูณกันนะครับ คูณกันเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นวัตต์รวมนะครับ จากนั้นเราเอาวัตต์รวมเนี่ยคูณกับเวลานะครับ ว่าเราเปิดอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยกี่ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคูณจำนวนวันต่อปี ซึ่งอย่างในตัวอย่างนี้เขามองว่า เอ่อ เวลาที่ใช้งานทั้งหมดเนี่ยสองร้อยวันต่อปี ก็เราได้ช่องนี้มาเท่าไหร่ก็คูณสองร้อยนะครับ มันก็จะกลายเป็นจำนวนหน่วยต่อปีนะครับ เรามีห้องอะไรบ้างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ที่ทำงานอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมเล็กมีพื้นที่ส่วนกลาง มีห้องผู้บริหาร มีห้องแพนทรีก็คือพวกห้องห้องกาแฟอย่างเงี้ยนะครับ มีห้องน้ำมีทางเดิน อันล่างสุดนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยมันก็คงไม่ใช่กิโลวัตต์ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นตัวเลขเป็นจำนวนลิตรที่ใช้กับค่าน้ำมันที่เป็นบาทต่อลิตรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองดูนะ เขาก็ลองเอาตัวเอาตัวเลขมาเติมให้ดูนะครับเขาก็ไปสำรวจมาว่าแต่ละห้องเนี่ยมีหลอดไฟมีแอร์มีอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ อย่างห้องประชุมใหญ่ก็จะมีหลอดไฟใช่ไหมครับ มีแอร์สองตันใช่ไหมครับ กินไฟเท่าไหร่เราก็ไปวัดมา หรือว่าถ้าไม่วัดเราก็ไปดูตรง nameplate ก็ได้เป็นตัวประมาณประมาณก็ได้นะครับในห้องประชุมเล็กก็มีหลอดผอมเป็นฟลูออเรสเซนต์นะครับ ก็เลยจะต้องมีบัลลาดด้วย เมื่อกี้ห้องประชุมใหญ่เป็นหลอดไส้ไม่มีบัลลาดนะครับ แต่พอห้องประชุมเล็กมีหลอดผอมเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็เลยต้องมีบัลลาดด้วยนะครับ แล้วก็มีแอร์หนึ่งตันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนกลางที่มีพนักงานอยู่ด้วยก็จะต้องก็ก็จะมีคอมพิวเตอร์โผล่มาอันหนึ่งนะครับยี่สิบ ยี่สิบเครื่องนะครับ มีอะไรอีกอ่าก็จะมีห้อง pantry ที่ว่าเป็นห้องกาแฟอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีหลอดไฟเป็นบัลลาดใช่ไหมครับ แล้วก็มีกระติกน้ำร้อนอ่ากินไฟ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์หนึ่งตัวนะครับ มีโทรทัศน์ด้วยนะครับ เอาไว้ดูช่วงพักอะไรแบบนี้นะครับ กินไฟ ห้าสิบแปด วัตต์หนึ่งเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ อันอื่นก็ลองไล่ดู ทีนี้ลงมาเรื่องน้ำมันใช่ไหมครับเขามีรถสองคัน มีรถปิกอัพคันหนึ่งมีรถเก๋งคันหนึ่ง อ๋อโทษทีไม่ใช่ไม่ใช่สองหนึ่งคัน มีรถปิกอัพสองคัน แล้วก็มีรถเก๋งสองคันนะครับ แต่ละเอ่อแต่ละคันใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่นี่เขาก็ประมาณมาแบบนี้นะครับ เอ่อรถปิกอัพ รถกระบะนี่ใช้ดีเซล เดือนละ สามพัน ลิตรนะครับ แล้วก็ต่อคันนะครับ แล้วก็รถเก๋งใช้เบนซินประมาณ สองพัน ลิตรต่อคันนะครับ พอเราทดเลขแบบนี้เสร็จปั๊บเราก็ผูกสูตรคำนวณนะครับ ถ้าเป็น Excel เราก็ผูกสูตรคำนวณง่าย จับ สองช่องนี้คูณกันก็จะได้ช่องช่องนี้ออกมานะครับ อ่ามันก็จะได้ออกมาเป็นหน้านี้นะครับ เอ่อ ข้างล่างนี่อย่างน้ำมันเนี่ยอันนี้สมัย นู่นนะครับ ก็น้ำมันดีเซลราคา เอ่อยี่สิบสองบาทนะครับ น้ำมัน เบนซินราคายี่สิบเจ็ดบาท อันนี้เป็นเบนซินเก้าสิบห้านะครับ เสร็จแล้วเราทำไงต่อครับ เราก็ไปประเมินชั่วโมงใช้งานถูกไหมครับ เราก็ประเมินชั่วโมงใช้งานมาเติมนะครับ อย่างอันนี้ห้องประชุมก็เขาประเมินว่าใช้สามชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยนะครับ ห้องประชุมเล็กใช้หกชั่วโมงต่อวัน พื้นที่ส่วนกลางเป็นออฟฟิศ office hour นะครับ เป็นชั่วโมงทำงานก็แปดชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อย ห้องน้ำเขาประเมินว่าใช้สี่ชั่วโมงนะครับ ไฟทางเดินประเมินว่าใช้ห้าชั่วโมง เอ่อ ส่วนน้ำมันก็คือเราเอา จำนวนลิตรใช่ไหมครับ คูณกับคันที่ใช้ใช่ไหมครับ มันก็จะได้ว่าเป็นเดือน เดือนหนึ่งเนี่ยรถปิกอัพเราใช้น้ำมันดีเซล หกพัน ลิตรนะครับ ส่วนรถเก๋งใช้เบนซิน สองพัน คูณ เอ่อโทษ สองพัน คูณ สอง คันใช่ไหมครับ ก็จะได้ สี่พัน ลิตรต่อเดือนนะครับ จากนั้นเราทำอะไรต่อครับ พอเราได้ตัวเลขแบบนี้ปั๊บเนี่ย เราก็คำนวณพลังงานได้แล้วถูกไหมครับ ก็คือเอาวัตต์คูณกับชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นกิโล ก็เป็นวัตต์อาวต่อปีนะครับ ส่วนน้ำมันเราเอาราคาน้ำมันใช่ไหมครับ คูณกับลิตรที่ใช้ก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันใน ในปีนั้นๆนะครับ เอ๊ะเหมือนเมื่อกี้ผมจะพูดว่าเราใช้น้ำมันเดือนละ สามพัน ลิตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แก้นะครับ เป็นปีละ สามพัน ลิตรกับปีละ สองพัน ลิตรนะครับ เพราะว่าตารางสุดช่องสุดท้ายมันออกมาเป็น หน่วยมันเป็นต่อปีนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ ก็หน่วยไฟฟ้าที่ใช้ก็ปรากฏอยู่ในช่องนี้ถูกไหมครับ เขาก็จับบวกกันเป็นตัวข้างล่างนี่คิดเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอา เอาค่าค่าไฟเฉลี่ยตรงนี้มามาคิดนะครับ อ่าโทษโทษค่าไฟเฉลี่ยตรงนี้นะครับสองบาทหก สองจุดหกศูนย์เจ็ดมาคิดนะครับ ก็ได้เป็นค่าไฟเฉลี่ย ทั้งปีเนี่ยเป็นมีค่าเท่านี้ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่วนค่าน้ำมันก็ได้รวมๆกันออกมาเป็น สอง สองแสนสี่ นะครับ อ่ะทีนี้พอเรามีบัญชีพลังงานแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ก็ เราเอามาใช้ในการประเมินผลประหยัดได้แบบง่ายๆนะครับ สมมุติว่าบริษัทนี้เนี่ยเขาคิดมาตรการกันมาเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติมีปิดแอร์ วันละหนึ่งชั่วโมง นะครับเดิมเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง อันนี้เขาก็ยอมเปิดช้าลงครึ่งชั่วโมงนะครับตอนเช้า แล้วตอนเย็นก่อนกลับบ้านก็ปิดเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงนะครับรวมกันก็เป็นหนึ่งชั่วโมงอันนี้เป็นมาตรการเขา แล้วก็มี ที่ห้องผู้บริหารอันนี้ปิดปิดแอร์ตอนเที่ยงนะครับก็ได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ในส่วนของสำนักงานตอนเที่ยงเราปิดคอมพิวเตอร์ก็ได้มาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไฟที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางก็ไปดูแล้วว่าน่าจะลดได้ก็เขาประเมินว่าเขาลดได้อีกสิบหลอดนะครับ ที่ห้องน้ำก็ ปิดไฟ ได้จำนวนมากขึ้นนะครับเขาประเมินว่าเขาจริงๆเขาไม่ต้องเปิดไฟตลอดเวลาก็ได้นะครับก็ปิดไฟได้ได้มากขึ้นอีกนะครับแล้วก็ เมื่อไหร่ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ แล้วก็เขาประเมินว่ามันจะประหยัดไฟได้ประมาณเดือนละหมื่นเอ่อปีละหมื่นเลยแหละโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยคือสังเกตว่ามาตรการที่เราจะทำกันที่บ้านหรือที่ทำงานเนี่ย เอ่อในระดับที่เราจะทำกันได้ด้วยตัวเองเนี่ยจริงๆมันจะไม่ไม่ต้องใช้ตังค์อะไรเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องน้ำมันนะครับ น้ำมันดีเซลก็คงเปลี่ยนอะไรไม่ได้แต่ว่า ในส่วนที่เป็นรถเก๋งที่เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ เขาบอกว่า เอ้ยเขาไม่ต้องใช้เบนซินเก้าสิบห้าก็ได้เขามาใช้ เบนซินเก้าสิบเอ็ดหรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดก็ได้นะครับ ก็ค่าน้ำมันก็จะถูกลงไปอีกหนึ่งบาทต่อลิตรนะครับ ก็คำนวณละประหยัดได้ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูว่ามันไปโผล่ในบัญชีพลังงานยังไงนะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ เมื่อกี้เราบอกว่าตรงส่วนกลางใช่ไหม เรา ปิดไฟปิดแอร์ได้หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็ จากแปดชั่วโมงก็จะเหลือเจ็ดบ้างเหลือหกบ้างอย่างเงี้ยนะครับเป็นอันที่เราทำได้นะครับ แล้วก็ห้องผู้บริหารเราปิดแอร์ได้ใช่ไหมครับก็จากแปดชั่วโมงก็เหลือหกชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ ค่าน้ำมันจากเดิมที่เราเห็นตรงนี้มันยี่สิบเจ็ดบาทต่อลิตรใช่ไหมครับตอนนี้มันพอเปลี่ยนเป็นเก้าสิบเอ็ดก็เหลือยี่สิบหกบาทต่อลิตรอะไรเงี้ยนะครับ ค่าน้ำมันก็จะถูกลง เพราะนั้นที่เราเห็นก็คือตรงนี้จากเดิมที่มันประมาณ หกหมื่นหกพัน บาทเราลดไปได้ประมาณหมื่นหนึ่งก็ได้ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ที่เราประหยัดได้ก็ เท่านี้ครับหมื่นกว่าบาทแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำมันเนี่ย แต่เดิมเราใช้เท่าไหร่นะ ลองไปดูนะครับ แต่เดิมเนี่ย รวมๆกันมัน สองแสนสี่หมื่น ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันลดลงได้เยอะพอสมควรนะครับรวมๆกันก็เหลือ สองแสนสามหมื่นหกพัน ก็หายไป สี่พัน นะครับก็คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ก็ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการทำบัญชีพลังงานอย่างง่ายนะครับเราสามารถใช้ ช่วงช่วงแรกเราพูดเป็นโปรไฟล์ถูกไหมครับเราใช้ติดตามพฤติกรรมว่ามีมีเดือนไหนที่เราใช้ไฟผิดปกติไหมนะครับ น้ำมันก็พลอตแบบเดียวกันได้นะครับแก๊สก็พลอตแบบเดียวกันได้เราจะได้เห็นว่าเอ๊ะมันมีอันไหนที่มันสูงผิดปกติหรือต่ำผิดปกติหรือเปล่าเราจะได้ไปดูว่าเดือนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันใช้สูงเราก็จะได้รู้ว่าเออปัญหามันอยู่ตรงไหนเราก็จะได้ไปลดมันนะครับ แต่ว่าถ้าเดือนไหนต่ำเราก็ไปดูว่ามันเราไปทำอะไรที่มันช่วยประหยัดได้นะครับ คือคือไอ้ที่ลดลงได้นี่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องดีเสมอไปนะครับ อย่าง ช่วงโควิดที่ผ่านมาที่ปิดกันเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยนะครับปิดปิดที่ทำงานปิดบริษัทอะไรกันเป็นเดือนสองเดือนเนี่ย ถ้าเราไปพล็อตโปรไฟล์ค่าไฟของที่ทำงานเราอาจจะเจอว่า ค่าไฟมันลดทั่วภาพเลยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งดีถูกไหมเพราะว่ากิจการไม่ได้เดิน แต่ถ้าเราไปดูพฤติกรรมการใช้ไฟในเดือนนั้นที่บ้านเราเราอาจจะเห็นว่าค่าไฟบ้านเรามันก็พุ่งขึ้นมาเลยก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมเราอยู่บ้าน กลายเป็นเรามาเปลืองไฟที่บ้านอีกนะครับ work from home กลายเป็นเรามาเปิดแอร์เปิดไฟที่บ้านเราอีกอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ต้องติดตามแบบนี้นะครับ อีกพอมาส่วนหลังเราก็สามารถเอาบัญชีพลังงานตรงนี้มาช่วยให้เราประเมินผลประหยัดที่เกิดจาก การทำมาตรการพลังงานแบบง่ายๆได้นะครับคือใส่ Excel ตั้งสูตรคูณกันธรรมดานี่แหละนะครับ